เข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 17 อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ที่ก้าวเท้าข้างขวาขึ้นบันไดอาคารกทม.ถือเป็นก้าวแรกของการเข้ารับตำแหน่งท่ามกลางการต้อนรับของข้าราชการกรุงเทพมหานครที่ต่างปรบมือและขอถ่ายรูปกันอย่างคึกคักฤกษ์งามยามดี 13:19 น.นายชัชชาติสิทธิพันธุ์เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธนวราชบพิตรศาลพระภูมิพระพุทธชินราชพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 จากนั้นลงนามเข้ารับหน้าที่และมอบนโยบายการทำงานให้กับข้าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องเรียนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับ แล้วก็เราหวังว่าจะเดินไปด้วยกันนะครับ ก็คงต้องดูแลเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติข้าราชการครับ เพราะว่าผมทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นกับ พี่น้อง ชาวกทมนี่แหละครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ ก็หวังว่าพวกเราพร้อมไหมครับทำงานด้วยกัน พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับตรงนี้พร้อมไหมครับ เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากทุกคนครับต้องไปด้วยกันครับ เราไม่ใช่นายนะ เราเป็นเพื่อนร่วมงาน
ส่วนนโยบาย 214 ข้อ ก็ขอให้ข้าราชการกรุงเทพมหานครทุกคนช่วยกันอ่านและวิเคราะห์ว่าดีหรือไม่ ควรมีจุดไหนต้องปรับปรุงหรือไม่ นายชัชชาติย้ำด้วยว่าผู้ว่าคนนี้เน้นเรื่องความโปร่งใสเป็นอันดับหนึ่ง จะไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชัน และขณะนี้เริ่มได้ยินมีคนแอบอ้างก็สามารถแจ้งทีมงานได้ อยากให้กทม.มีชื่อเสียงเป็นหน่วยงานที่สุจริต เชื่อว่าทุกคนอยากทำงานโปร่งใส อยากได้รับความยุติธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย จะทำให้เป็นอย่างนั้น
ให้ความเป็นธรรมนะครับผมว่าถ้าเกิดกระบวนการแต่งตั้งยกย้ายไม่เป็นธรรมเนี่ยผมว่าข้าราชการก็จะเสียขวัญกำลังใจถูกไหมท่านคงต้องคืนความเป็นธรรมให้กับข้าราชการกทมแล้วก็ผมก็เอาหลักนี่แหละเอาหลักว่าคนทำงานก็ได้รับการเลื่อนขั้น แล้วผมว่าโดยเฉพาะพนักงานระดับล่างนะที่เราไปเจอพนักงานกวาดถนนพนักงานทำความสะอาดทำสวนเนี่ยหลายคนเป็นลูกจ้างมา12 ปียังไม่ได้บรรจุเลย ที่บางคนเป็นลูกจ้างชั่วคราวแค่ไม่กี่ปีก็บรรจุข้ามหัวละ พอไม่ได้ความเป็นธรรมผมเชื่อว่าคนจะรู้สึกแบบอัดอั้นตันใจนะแล้วก็เขาก็อาจจะพลอยไม่ชอบระบบไปด้วยก็คงต้องดูความเป็นธรรมเป็นหลักครับ แล้วคิดว่าวันจันทร์นี้เราเชิญองค์การต่อต้านคอร์รัปชัน มาคุยกันนะครับมาเชิญเพราะว่าต้องเริ่มด้วยความมั่นใจในความโปร่งใสอ่ะผมว่าน่าสำคัญถ้ามี third party มีองค์กรที่3เข้ามาช่วยดูมีพวก integrity pact หรือสัญญาคุณธรรมเนี่ยก็ทำให้เราเดินได้ตรงแล้วก็ได้รับความไว้วางใจมากขึ้นครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกนโยบายคือการเป็นผู้ว่าสัญจรจะลงพื้นที่แต่ละเขตทุกวันอาทิตย์พร้อมทั้งตั้งเป้าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้เขตละ 20,000 ต้น 1 ปีครบ 1 ล้านต้นพอดีส่วนนโยบายอื่นๆหลังจากนี้จะต้องประชุมหารือกันอีกที
ผมว่าทุกอย่างเราโปร่งใสนโยบายเราอยู่บน website ก็ตามได้เลยครับแต่ละอันมีความคืบหน้าเท่าไหร่อย่างวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปปลูกต้นไม้ละเรามีนโยบายปลูกต้นไม้1 ล้านต้นเดี๋ยวบ่าย 3นี้ก็นัดไปปลูกต้นไม้100 ต้นที่สวนเบญจกิติ บ่าย 3นะครับแล้วก็เรามีนโยบายเทศกาล12 เทศกาลใช่ไหม เดือนมิถุนายนก็เป็น เราเชื่อว่าจะเป็น Pride Month ของความหลากหลายทางเพศก็เดี๋ยว6 โมงก็จะไปเปิดงาน Pride Month ที่ สามย่านมิตรทาวน์ เขาเชิญมาแต่ว่าเขาเชิญมาก่อนละแต่เผอิญเป็นผู้ว่าวันนี้พอดีก็ไปเปิดงานผมเชื่อว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของนโยบาย2นโยบายที่เราพูดไปก็คือเรื่อง12 เทศกาล12 เดือน มิถุนายนเป็น Pride Month ของโลก ผมว่าเราสามารถ เอาตรงนี้เป็นจุดที่เราเข้าใจความหลากหลายทางเพศเข้าใจความแตกต่างของเพื่อนร่วมเมืองดังนั้นก็เรื่องปลูกต้นไม้ก็จะเริ่มวันนี้ละ1 ล้านต้นวันนี้เริ่ม100 ต้นที่เป็นจากกิติเชื่อว่า4 ปีเห็นแน่ครับล้านต้นและทุกต้นจะมีพิกัด GPS บอกเลยว่าใครปลูกอยู่ที่ไหนกำหนดตรงไหนครับ
ผู้ว่ากทมคนใหม่ยังกล่าวย้ำถึงไลฟ์สไตล์ของตนเองที่เป็นคนตื่นเช้าออกกำลังกายและทำงานต่อก็ขอให้ข้าราชการกรุงเทพมหานครอย่ากังวลไม่ต้องตื่นเช้าตามย้ำเวลาที่ลงพื้นที่ไม่ต้องติดตามกันเยอะมาเฉพาะที่จำเป็นส่วนใครจะมาด้วยต้องบอกให้ได้ว่ามาทำไมที่เหลือขอให้เอาเวลาไปทำหน้าที่ของตัวเองและดูแลประชาชนรวมถึงยังกำชับเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆห้ามมีชื่อและรูปของตนเองเพราะไม่ต้องการประชาสัมพันธ์ตนเองมาเพื่อทำงานให้กับประชาชน